สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะที่ร้านรถบ้านสวยนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอรถสวยๆราคาประหยัดประหยัดนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ตัวนี้สวยมากๆค่ะ เป็น Avanza 1.5G นะคะ จดปี 12 นะคะ เป็นดีไซน์โฉมใหม่แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟและก็กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ล้อแม็กขอบ 15 ค่ะ ด้านตัวถังนะคะ รับประกันอีกเช่นเคยว่าไม่เคยชน 100% ค่ะ ตัวนี้สีอมตะนะคะ สีดำสวยอมตะ ด้านท้ายนะคะ ดีไซน์สวยดูดีมีเสน่ห์มากๆค่ะ ด้านกันชนล่างก็มีไฟทับทิมนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ 1.5G จ้ะ กระจกด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นระบบ ไล่ฝ้าอัตโนมัตินะคะ สปอยเลอร์ด้านบนก็จะมีไฟ1ดวงนะคะ บอกเวลาเรา ใช้ระบบเบรกนะคะ ตัวนี้ ตัวถังดูดีมีเสน่ห์มากค่ะ เพราะว่านางไม่เคยชนเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับCD MP3 นะคะ เพิ่มความสุนทรีในการขับขี่ ในระหว่างทางนะคะ ตัวนี้มาพร้อมเลย เบาะภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ โทนเดียวกับ คอนโซลหน้ารถนะคะคอนโซลหน้ารถนะคะ ตัวนี้สีดำสวยงามมากๆ เบาะสวยสะอาดไม่ขาดไม่ย่นนะคะ ตัวนี้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ค่ะ สามารถ ใช้งานได้คุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานหรือว่า ครอบครัว ใหญ่ๆหน่อย อันนี้ด้านหลังค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ เบาะตอนหลังแถว3นะคะ พับขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่ เราจะได้ขนสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีสัมภาระสิ่งของใดๆโดยสารแต่คนนี่ก็เอาเบาะตอน3ลง มาได้นะคะ ตัวนี้จะกว้างขวางมากพอสมควรนะคะ ระบบแอร์ก็เป็น2ตอนนะคะ ด้านหน้ากับ ตอนหลังนะคะ ตัวนี้ ระบบแอร์จะเย็นทั่วถึงกันมากจ้ะ มาฟังเสียงกันค่ะ ตัวนี้ไมค์อยู่ที่ 131,000 137,130 137,178 กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ น้อยมากๆค่ะ ตอนนี้กำลังติดเครื่องแล้วนะคะ อันนี้ติดเครื่องให้ดูแล้วนะคะ ห้ามพลาดนะคะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะตัวนี้ Avanza 1.5G นะคะ Airbag คู่หน้า2ใบนะคะมีทั้งคนขับและก็ผู้โดยสารนะคะระบบเบรก ABS นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ 299,000 บาทนะคะเครดิตดีคันนี้ฟรีดาวนะคะ คันนี้ฟรีดาวไปเลยนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะถ้าเครดิตดีผ่อนอยู่เพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ นี่จ้ะ ผ่อนอยู่เพียงแค่ 6,327 บาทนะคะ72 งวดนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะคะอันนี้เครื่องนิ่งมากนะคะตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะคะเครื่องเดินเนียนเดินนิ่งมากๆห้ามพลาดนะคะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะที่นี่นะคะที่ คุณติ๊กรถบ้านสวยนะคะลำลูกกาคลอง 7นะจ๊ะฝากไว้นะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะที่ร้านรถบ้านสวยนะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอรถสวยๆราคาประหยัดประหยัดนะคะเป็นรถครอบครัวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะตัวนี้สวยมากๆค่ะเป็น Avanza 1.5G นะคะจดปี 12 นะคะเป็นดีไซน์โฉมใหม่แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟและก็กระจังหน้าโครเมียมนะคะสวยงามมากๆนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็ล้อแม็กขอบ 15 ค่ะด้านตัวถังนะคะรับประกันอีกเช่นเคยว่าไม่เคยชน 100% ค่ะ ตัวนี้สีอมตะนะคะ สีดำสวยอมตะ ด้านท้ายนะคะ ดีไซน์สวยดูดีมีเสน่ห์มากๆค่ะ ด้านกันชนล่างก็มีไฟทับทิมนะคะตัวนี้นี่นะคะ 1.5G จ้ะกระจกด้านหลังนะคะก็จะเป็นระบบ ไล่ฝ้าอัตโนมัตินะคะสปอยเลอร์ด้านบนก็จะมีไฟ1ดวงนะคะบอกเวลาเรา ใช้ระบบเบรกนะคะตัวนี้ ตัวถังดูดีมีเสน่ห์มากค่ะเพราะว่านางไม่เคยชนเลยนะคะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะว่ามี option อะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกไฟฟ้า central lock นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับCD MP3 นะคะเพิ่มความสุนทรีในการขับขี่ ในระหว่างทางนะคะตัวนี้มาพร้อมเลย เบาะภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ โทนเดียวกับ คอนโซลหน้ารถนะคะคอนโซลหน้ารถนะคะตัวนี้สีดำสวยงามมากๆเบาะสวยสะอาดไม่ขาดไม่ย่นนะคะ ตัวนี้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ค่ะ สามารถ ใช้งานได้คุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานหรือว่า ครอบครัว ใหญ่ๆหน่อย อันนี้ด้านหลังค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะเบาะตอนหลังแถว3นะคะ พับขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่ เราจะได้ขนสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีสัมภาระสิ่งของใดๆ โดยสารแต่คนนี่ก็เอาเบาะตอน3ลง มาได้นะคะ ตัวนี้จะกว้างขวางมากพอสมควรนะคะ ระบบแอร์ก็เป็น2ตอนนะคะ ด้านหน้ากับ ตอนหลังนะคะ ตัวนี้ ระบบแอร์จะเย็นทั่วถึงกันมากจ้ะ มาฟังเสียงกันค่ะ ตัวนี้ไมล์อยู่ที่ 131,000 137,130 137,178 กิโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ น้อยมากๆค่ะ ตอนนี้กำลังติดเครื่องแล้วนะคะ อันนี้ติดเครื่องให้ดูแล้วนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ ตัวนี้ Avanza 1.5G นะคะ Airbag คู่หน้า 2 ใบนะคะ มีทั้งคนขับและก็ผู้โดยสารนะคะ ระบบเบรก ABS นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ 299,000 บาทนะคะ เครดิตดี คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ถ้าเครดิตดีผ่อนอยู่เพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ นี่จ้ะ ผ่อนอยู่เพียงแค่ 6,327 บาทนะคะ 72 งวดนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะคะ อันนี้เครื่องนิ่งมากนะคะ ตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะคะ เครื่องเดินเนียนเดินนิ่งมากๆ ห้ามพลาดนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่นะคะที่ คุณติ๊กรถบ้านสวยนะคะลำลูกกาคลอง 7นะจ๊ะ ฝากไว้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าจ้า